สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องรถของเล่นกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ รถที่เอามาให้ชมนะครับเป็นรถบัสนะครับ เหมือนเดิมครับจากค่าย Tomica ครับ คันนี้นะครับ มาในสี two-tone นะครับขาวแดงครับด้านบนสีแดงเป็นพลาสติกนะครับกระจก รถเป็นพลาสติกสีเทาดำนะครับออกเทาๆหน่อยนะครับ ตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ติดด้วยสติกเกอร์นะครับสวิตช์นะครับนี่ ตามนี้เลยมีสติกเกอร์สวิตช์รอบคันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวิตช์นะครับ ภายในนะครับรายละเอียดก็มีหมดเลยนะครับเป็นตัวรถนะครับนี่ ครับมีเบาะคนขับมีพวงมาลัยมีเบาะผู้โดยสารนะครับสวยงามนะครับคันนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านล่างสำหรับคันนี้นะครับ เรามาดูด้านล่างกันบ้างนะครับว่าเขาระบุสเปคอะไรไว้บ้างนะครับคันนี้ ครับคันนี้เป็น Tomica ครับ number 79ครับสเกล 1/130 ครับ เป็น Mitsubishi นะครับ Fuso Bus ครับ Made in China ครับ ตรงนี้นะครับท้องรถเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็ ยาวมาถึงด้านหลังนี่เลยนะครับที่เป็นกันชนหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นกันชนหน้านะครับ ล้อครับ ลายประจำของ Tomica ครับ ตัวนี้ล้อเป็นพลาสติกนะครับ นะครับ ตัวรถก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหน้านี่มีบอกนะครับเส้นทางนะครับก็ โดน ลอกไปหมดแล้วนะครับ นี่แหละครับ ครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็รายละเอียดก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ คราวหน้านะครับผมจะเอารถอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับก็กดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ